หลังจากที่เราสานหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสานฝาปิดตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการสานแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สานลายขัดธรรมดาเนาะครับเนาะ เลี่ยงๆนี่แหละครับ แต่เขาก็เอาเป็น3เส้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ลายขัดแล้วครับนี่ จัดให้มันชิดๆกันเนาะครับ บ่ให้ห่างกัน แล้วก็มาสานขึ้นมาพี่แล้วครับนี่ เอาได้ประมาณนี้ละ เอา ก่องเข่าเนาะครับ มาประกบเบิ่ง ถ้ามันได้แล้วก็โอเคพอครับนี่ พอดี อันนี้ก็พอดีครับ ด้านในนะครับ หลังจากที่เราสานเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นแผ่นแบบนี้แหละครับ 2แผ่นครับ คือเราต้องเอามาประกบกันครับ เอามาประกบกันแบบนี้ เพราะว่าแผ่นเดียวมันบางครับ เขามันก็สิแห้งเนาะ เราก็ใส่2แผ่น ทีนี้เราก็เอามานี่แหละครับนี่ เดี๋ยวเราก็วัดเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เรามัดเบิ่งแล้วครับนี่ วัดแล้ว ตัดออกเลยครับนี่ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมัน เอาริมในนะครับ บ่เอาริมนอกครับ เอาริมใน ตรงนี้นะครับ ในริมนะ แล้วเราก็มาพับ ครับ ตรงนี้นะครับนี่ พับให้มันทอๆกันครับ พอเราพับแล้วครับเนาะ เราก็มาวัดครับนี่วัดตัวนี้นะครับนี่ ตอนนี้มาร์คครับ จดไว้ ตรงที่เราวัดไว้แหละครับนี่เราพับไว้นะครับเราก็เอา นี่แหละครับ เหล็กแหลมนี่แหละครับนี่ เอาทาบลงไปครับนี่ เอาตรงกลางมันที่เป็นตรงกลางครับตรงที่เรา พับไปนะครับนี่มันทอๆกัน เขาจะเฮ็ดเป็นวงกลมครับนี่ มันก็สิกลมแบบนี้แหละครับนี่ แล้วเราก็มาตัด ไก่ตัดตามนี่แหละครับตามรอยเส้นที่เราเฮ็ดไว้นะครับ ตัดไว้จนรอบพุ่นละครับนี่ตัดให้มันออกมา สิได้ แบบนี้แหละครับ เราก็มาวัดเบื้องตัวนี้ครับ มันก็สิปิดแบบนี้ครับนี่ แต่เราก็ต้องมาทาบตัวนี้ครับเพราะว่าเราสิเอา อันนี้นะครับนี่ ทาบ สองเราก็มา ขีดเพื่อเราสิได้ตัดอีกครับนี่ เอาซ้อนกันครับสองแผ่น ตอนนี้คือเราตัดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ มันเป็นสองแผ่นวันนี้สองสั้นใส่สองสั้นครับประกบกัน เราก็มาดึงตัวเอาแกะตัวนี้เราออกไหมครับนี่ ก็ตัวนี้ละเข่าครับนี่ ก็พับ ด้านนอกเข้าไปครับนี่ ด้านใน เราก็มาพับอีกครับนี่ จากเราพับ เข้าไปก็สิเป็นแบบนี้แล้วครับนี่ด้านนอกก็สิเป็นแบบนี้แล้วครับนี่ ก็ใส่ยางมารัดไว้ครับกัน มันหลุดครับ กันมันหลุดออกจากกัน หลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เราก็สิมันก็ได้แบบนี้แหละครับนี่ ยางรัดไว้ทีนี้เราก็สิมาเย็บติดกันนะครับมาเบิ่งขั้นตอนการเย็บแล้วเนาะครับเนาะ แทงลงไปเลยครับนี่ แทงยากเราก็ใส่เหล็กแหละครับนี่แทงบ่เข้าใส่เหล็กแหลม ใส่เหล็กแทงน้ำก่อนครับ ถ้าเย็บไปมันก็สิเป็นแบบนี้แล้วครับนี่ ข้างในก็สิ นี่ครับเราก็เย็บ ไปแล้วครับเย็บจนรอบพี่ละครับ หลังจากเขาเย็บแล้วเนาะครับเนาะเย็บกันพี่ละ ก็อ้อมมาพี่ละครับนี่รอบมา ทีนี้ก็สิมา จอดกันแล้วครับนี่จะยดกันแล้วจดกันแล้วนี่ แล้วเขาก็มาเย็บต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วเนาะครับเนาะนี่ เย็บ ข้างในก็สิเป็นแบบนี้นะครับ